กลับเข้ามาช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อนะครับวันนี้พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงการเข้าปฏิบัติหน้าที่ในเหตุกลุ่มผู้ชุมนุมในพื้นที่ดินแดงเนี่ยครับบอกว่าตอนนี้สถานการณ์นั้นเริ่มที่จะคลี่คลายลงนะครับขณะที่การจับกลุ่มผู้กระทำความผิดก็ยังคงดำเนินการอยู่ตลอดเวลาหากพบผู้ที่กระทำความผิดก็จะดำเนินการจับกลุ่มทันทีและก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ที่ยังคงก่อเหตุวุ่นวายในพื้นที่ดินแดงนะครับขอให้ได้ใช้เหตุและผลอย่าใช้ความรุนแรงส่วนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็บอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ไปตามสถานการณ์และการข่าวเป็นหลักซึ่งมีการประเมินข่าวทุกวันในเวลา 10 นาฬิกาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ
ขออนุญาตสอบถามกรณีเข้าปฏิบัติหน้าที่ระงับเหตุพื้นที่สน.ดินแดงครับซึ่งเราจะปฏิบัติหน้าที่ยาวไปถึงเมื่อไหร่ครับแล้วก็ยังมี การเข้าจับกุมผู้กระทำความผิดได้อยู่หรือไม่ครับท่าน
ครับในประเด็นนี้นะครับ ก็ ในส่วนของพื้นที่สน.ดินแดงนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็มองว่าคลี่คลายไปได้เยอะแล้วนะครับ ก็ในส่วนว่าจะ ปฏิบัติหน้าที่ไปถึงเมื่อไหร่ก็ผมณขณะนี้ก็แทบจะปกตินะครับ ส่วนการจับกุมผู้กระทำความผิด ถ้ามีความผิดเราก็ต้องจับกุมอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าที่จะมาก่อความวุ่นวายนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ใช้เหตุใช้ผลอย่าใช้ความรุนแรงนะครับ ส่วนเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็ยืนยันว่าเราก็ปรับตามสถานการณ์นะครับ เราก็ปรับตามสถานการณ์ ก็มีการประเมินข่าวกันเกือบทุกวันที่ช่วงเวลา 10 โมงของกองบัญชาการนครบาลนะครับ เราก็มีประชุมประเมินสถานการณ์ตลอดแต่ถามว่าอีกเมื่อไหร่จะเพิ่มจะลดจะน้อยเนี่ยก็ต้องดูที่การข่าวเป็นหลัก
ท่านครับ
นี่ฮะ
ค่ะ
คือช่วงนี้เนี่ยก็ดูเงียบๆไปแล้วแหละนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยแจ้งดำเนินคดีแล้วแต่ละคนนั้นเนี่ยที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยน้องม่วยคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
โดนเป็นรายวันนะ
ค่ะ
โดนเป็นรายวัน
อืม
ไปพบเจอว่าอยู่ในการชุมนุมเนี่ยกี่ครั้งกี่วันโดนเป็นรายวันมีอดีตการ์ดของคนเสื้อแดงคนหนึ่งเนี่ยโดนไปคนเดียว40กว่าคดี
โอ้โฮ
นะฮะ
ก็คือนับเลยล่ะไปกี่วันก็ว่ากันเออ
ถูกต้อง เอาไม่ต้องอะไรหรอกครับคุณผู้ชม ป้าเป้าอ่ะ
ค่ะ
วรวรรณแซ่อังอ่ะนะฮะ
อืม
ตอนนี้รู้ไหมว่าป้าเป้าโดนไปกี่คดีน้องมวยรู้ไหม
เท่าไรแล้วคะ
14ครับ
โอ้โฮนี่ตามแกนนำทั้งหลายทั้งปวงเลยนะเออ
ใช่ โดนไป14คดีนะฮะป้าเป้านะฮะดังนั้นเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยนะฮะตอนนั้นพวกคุณสนุกสนานเฮฮาแต่ตอนนี้พอถึงเวลาต้องสู้คดีนั้นเดินอย่างเดียวดาย
ใช่ค่ะ
นะเดินอย่างเดียวดายบรรดาแกนนำนั้นอาจจะมีกองทุนราษฎรเนี่ยนะครับ
อืม
ไปช่วยประกันตัวนะครับแต่บรรดาที่มาสนุกด้วยเนี่ยแล้วบรรดาคนที่เป็นแกนนำไม่รู้จักเนี่ยว่าเป็นใครมาจากไหนนะไม่ได้ชักชวนกันมานะแค่ไปร่วม
ค่ะ อา
เฮนะฮะแค่ไปร่วมก่อเหตุไปร่วมที่คิดว่าเป็นเรื่องสนุกแล้วเวลานี้เนี่ยท่านจะต้องเดินทุกเพราะคุกกำลังรออยู่ข้างหน้า
โอ้โหใช่เลยค่ะ
นะฮะ
นี่ค่ะเดินเดียวดายไปอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงแบบนี้แหละค่ะ
ครับ
พูดถึงเรื่องของการชุมนุมเนี่ยนะคะวันนี้ทางด้านของ Facebook ของคุณเทพมนตรีลิมปัพยอมนักวิชาการด้านอิสระเนี่ยนะคะก็มีการโพสต์ถึงกรณีที่ นายปิยบุตรเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีการออกมาไม่ยอมรับเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็บอกว่าจริงๆอยากให้จะให้มีการเจรจานะมีการประนีประนอมกับเด็กๆหรือว่าเยาวชนได้แล้วคุณเทพมนตรีก็เลยชี้แจงบอกแบบนี้บอกว่าคือตอนนี้เนี่ยมันเลยเวลาที่มันจะมีการเจรจาประนีประนอมแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเดินเข้าสู่ขบวนการยุติธรรมมีคดีอาญาเป็นจำนวนมากเพราะอะไรการที่อาจารย์ปิยบุตรออกมาแบบนี้แสดงว่าตัวเองเนี่ยรู้ว่าเกมนี้ฝ่ายตัวเองเป็นคนแพ้ถ้าเป็นฝ่ายชนะเนี่ยคงไม่มีการพูดจาประนีประนอมแล้วก็เรื่องของการปฏิเสธว่าตัวเองจริงๆต้องการแค่ปฏิวัติล้มล้างมากกว่าการปฏิรูปคือคำพูดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและก็แนวทางของการปฏิวัติตามความเข้าใจของผู้ชุมนุมมันถูกเริ่มต้นแล้ว อาจารย์ปิยบุตรรักตัวกลัวตายกลัวขบวนการที่จัดตั้งขึ้นมาพังทลายก็เลยต้องออกมาอธิบายต่อรองเพื่อเดินเกม ทางด้านของคุณเทพมนตรีบอกว่าถ้าคนไทยเขาฉลาดคือคนไทยเขาฉลาดแหละเขาไม่ได้โง่แบบพวกสามนิ้วที่เคลิบเคลิ้มจนหลงลืมความถูกต้องข้อเสนอเป็นเรื่องของตัวบุคคลไม่ใช่ปวงชนชาวไทยอาจารย์ปิยบุตรตกอยู่ในสภาพของการหมดเครดิตถูกศาลเพิกถอนสิทธิการรับสมัครทางการเมืองพรรคที่ตนเองเป็นเลขาธิการก็ถูกยุบแล้วก็มีแนวโน้มสูงที่จะต้องคดีอาญาหลายมาตรารวมไปถึงข้อเสนอต่างๆเนี่ยจริงๆมันสามารถผ่านกระบวนการรัฐสภาได้แต่ว่าพรรคก้าวไกลเขาไม่ทำต้องการนำเสนอผ่านสังคมโซเชียลสร้างความปั่นป่วนสร้างความขัดแย้งถือว่าเป็นบุคคลอันตรายแล้วก็มีอีกมากมายหลายข้อแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยบอกว่าเราควรเลิกเชื่ออาจารย์ปิยบุตรได้แล้วมันเป็นการเสียเวลาแล้วก็รกสมองไปเปล่าๆค่ะ
นะฮะ อีกคนหนึ่งครับทางด้านรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรอดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารงานบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะครับว่าไม่มีพลาดวันที่ 5 ธันวาคมสำนักข่าวเดิมๆทั้งที่รู้ยังคงโพสต์ลงว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ลงถึง 2 โพสต์ห่างกัน 1 ชั่วโมงข้อความที่ลงยังคงแนบเนียนไม่มีอะไรที่ไม่เหมาะสมแต่คอมเมนต์ที่ตามมาสำหรับผู้ที่จงรักภักดีหากเข้าไปอ่านแล้วน่าจะรู้สึกเหมือนกันคือจิตตกอารมณ์เดือดอยากจะทำอะไรสักอย่างกับพวกนี้แต่ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรได้บ้างโดยคอมเมนต์ที่ชัดเจนว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากหัวขบวนการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์คือประโยคที่หลายคนใช้คำว่าเซ็นรัฐประหารประหนึ่งว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยเพื่อมีพระบรมราชานุญาตให้ทำการรัฐประหารได้ซึ่งความเห็นแบบนี้น่าจะเริ่มจากนักวิชาการบางคนที่กล่าวหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงอยู่เบื้องหลังการทำรัฐประหารทุกครั้ง รองศาสตราจารย์หริรักษ์อธิบายแบบนี้ครับว่าเมื่อทหารทำรัฐประหารหากทำไม่สำเร็จก็กลายเป็นกบฏหากทำสำเร็จก็ได้อำนาจสูงสุดของรัฐจากนั้นคณะรัฐประหารก็เข้าเฝ้าทูลเกล้าเสนอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะบุคคลที่จะปกครองประเทศชั่วคราวธรรมนูญการปกครองฉบับชั่วคราวและโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีตามลำดับอยากถามว่าเมื่อถึงเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงมีทางเลือกเป็นอื่นหรืออีกหากพระองค์ทรงขัดขวางจะเป็นการไม่อยู่เหนือการเมืองหรือไม่ รองศาสตราจารย์หริรักษ์ระบุว่าในอดีตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงลงมาเกี่ยวข้องกับการเมือง3ครั้งทุกครั้งล้วนเมื่อสถานการณ์มาถึงทางตันไม่มีทางออกใดๆครั้งแรกหลังเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 เป็นผลให้จอมพลถนอมกิติขจรและจอมพลประภาสจารุเสถียรยอมออกนอกประเทศและมีการตั้งรัฐบาลสัญญาธรรมศักดิ์ซึ่งเรียกกันว่าเป็นรัฐบาลพระราชทานขึ้นครั้งที่2เนี่ยในเหตุการณ์พฤษภาธมิฬเพื่อโปรดเกล้าให้คู่ขัดแย้งคือพลเอกสุจินดาคราประยูรกับพลตรีจำลองศรีเมืองเข้าเฝ้าเป็นผลให้เหตุการณ์ที่กำลังจะรุนแรงลุกลามใหญ่โตสงบลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ครั้งที่3เมื่อบ้านเมืองไม่มีทางออกช่วงสมัยที่2ของนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรซึ่งประกาศยุบสภาเป็นผลจากการชุมนุมประท้วงขับไล่ครั้งใหญ่ของประชาชนพรรคประชาธิปัตย์ประกาศไม่ลงเลือกตั้งการเลือกตั้งมีการจ้างพรรคเล็กให้ส่งผู้สมัครลงในเขตที่มีผู้สมัครเพียงพรรคเดียวเพื่อหนีเกณฑ์ที่ต้องได้คะแนนขั้นต่ำครั้งนี้พระองค์เพียงทรงแนะให้ฝ่ายตุลาการหาทางออกให้ประเทศเท่านั้นทั้ง3ครั้งหากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางเฉยไม่เกี่ยวข้องด้วยบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรมองอีกมุมหนึ่งต้องยอมรับว่าพระองค์ทรงเสียสละเสียด้วยซ้ำที่ทรงลงมาเช่นนี้พวกที่หลงเชื่อว่าพระมหากษัตริย์ต้องต่อต้านรัฐประหารและยิ่งกว่านั้นหลงเชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอยู่เบื้องหลังการทำรัฐประหารทุกครั้งอยากให้กลับมาพิจารณาใหม่ด้วยเหตุด้วยผลและด้วยใจเป็นธรรมพวกเราที่มีลูกมีหลานก็ควรให้เหตุผลที่ถูกต้องกับพวกเขาเพื่อเขาจะได้ไม่เข้าใจผิดเชื่อตามการกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมเช่นนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดไป
อืม
นี่ฮะ
ค่ะ
คือมันมีคนบางพวกไงไปบอกว่าก็นี่ไงพระองค์เซ็นรับรองการรัฐประหาร
อืม
จริงๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมในจังหวะที่มีการรัฐประหารนั้นเนี่ยอำนาจเนี่ยอยู่ในมือของผู้ที่ทำการรัฐประหารเต็มอำนาจนะฮะ
ค่ะ
เต็มอำนาจแต่เนื่องด้วยพระบารมีของพระมหากษัตริย์นะครับ ผู้ที่ทำการรัฐประหารจึงเข้าเฝ้าไง
อืม
จึงเข้าเฝ้า จริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะครับอำนาจของการรัฐประหารนะอยู่เหนือสถาบันเสียด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยใครที่หลงเชื่อตามคนที่ยุแย่คนที่ปลุกปั่นไปหาหนังสืออ่านซะ ไปหาข้อมูลทำความเข้าใจซะอย่าเชื่อเพราะเขาบอกให้เชื่อ คนที่เชื่อเพราะเขาบอกให้เชื่อคือคนโง่
อืม
คนฉลาดนั้นจะต้องไม่เชื่อจะต้องหาข้อมูลมาแยกแยะว่าอะไรผิดอะไรถูก
ถูกต้องค่ะใช่
นะครับไม่ใช่เชื่อไปหมดซะตามที่เขาพูด
อืม
นะครับ ไปหาข้อมูลอ่านซะ
ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราพักเรื่องร้อนๆกันก่อนนะคะเพราะว่าเรามีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ใครกำลังมองหาของขวัญของฝากคอดี้บิยอนนะถังเช่าที่ต้องเรียกว่าเราเองเนี่ยนะคะดูแลแล้วก็ นำสิ่งดีๆเนี่ยจากของ Top News Top Care Product ส่งตรงถึงคุณผู้ชมเลยติดตามตอนนี้ได้เลยค่ะ